เปิดประวัติศาสตร์เครื่องหอมไทยแป้งร่ำ ซอฟต์พาวเวอร์ มรดกทางวัฒนธรรมของชาติไทยค่ะ พลังแห่งอัตลักษณ์ไทย ไทเนส องค์ความรู้การทำเครื่องหอมไทยสู่ซอฟต์พาวเวอร์ ส่งเสริมความรู้ด้านสุขภาพ รวมถึงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตคนไทยสมัยก่อน ส่งเสริมมรดกภูมิปัญญาไทย การทำเครื่องหอมไทยแป้งร่ำ ให้เกิดการพัฒนาต่อยอด ต้นทุนทางองค์ความรู้ การทำเครื่องหอมไทยภูมิปัญญาไทย ซึ่งศาสตร์การแพทย์ทางเลือกเรียกว่าศาสตร์การใช้กลิ่นหอมบำบัด สุคนธบำบัด หรืออโรมาเทอราปี อีกทั้งต้นทุนทางวัฒนธรรมท้องถิ่นแบบไทย ควรค่าแก่การจารึกไว้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ ประวัติศาสตร์ไทย มรดกไทย มรดกโลก ให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางทางการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ หรือ Wellness Tourism และวัฒนธรรมไทยของนักท่องเที่ยวทั่วโลก อันจะนำการสร้างรายได้แก่ประชาชนและชุมชน และส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศไทย สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรหญิงศิรินภาเซี่ยงหลิวจากกองการแพทย์ทางเลือก กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกค่ะ และวันนี้ผู้ที่จะมาให้องค์ความรู้ในเรื่องเครื่องหอมไทยแป้งร่ำก็คือคุณครูดุษฎีสุทธิเลิศค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนภูมิปัญญาไทยดอยน้ำซับนะคะ สวัสดีค่ะ คุณครูค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณครูคะ ช่วยเล่าประวัติศาสตร์เครื่องหอมไทยแป้งร่ำซึ่งนับเป็นมรดกทางวัฒนธรรมไทยนะคะ องค์ความรู้ภูมิปัญญาไทยที่ทรงคุณค่ามากเลยค่ะ ซึ่งในยุคนี้เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ เป็นอย่างไรคะ ช่วยเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมหน่อยนะคะ
ยินดีค่ะ
ค่ะ
จริงๆเรื่องเครื่องหอมในทั่วโลกเนี่ยมันก็มีวิวัฒนาการกันมาเป็น สี่ห้าพัน ปีแล้วตั้งแต่ยุคอียิปต์โบราณนะคะทีนี้นำมาถึงประเทศไทยเนี่ย
อืม
เอ่อเราก็เหมือนกันเราก็มีการนับถือบูชาเทพโดยการใช้เครื่องหอมเครื่องกำยานยางไม้ต่างๆมาบูชานะคะ
อ๋อ ค่ะ
ในสมัยสมเด็จของพระยาลิไทยก็มีการแต่งหนังสือ เรียกว่าเป็นองค์การแช่งน้ำนะคะ
อืม
หรือว่าไตรภูมิพระร่วงมีการพูดถึงการใช้ ธูปชวานซึ่งเป็นธูปหอมในการบูชาเทพต่างๆแล้วมาถึงสมัยอยุธยานะคะก็จะมีในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชซึ่งท่านติดต่อค้าขายกับต่างประเทศค่อนข้างมาก
ค่ะ อืม
ก็มีการ ทำเครื่องหอมนำเข้าจากต่างประเทศมาค่อนข้างมากนะคะ ตัวแป้งร่ำก็ได้เข้ามาพัฒนาในช่วงนี้เพราะว่าคนไทยในสมัยโบราณเนี่ย มีความรู้ถึงขนาดที่เรียกว่า ใช้แป้งดินสอพองซึ่งมีคุณสมบัติในการดูดซึมกลิ่นหอมเอามาไว้ในตัว นะคะ
อ๋อ
แล้วก็มาผสมผสานกับเครื่องหอมดอกไม้ต่างๆของไทยเราซึ่งมีมากมายมหาศาลในในแผ่นดินสมัยก่อนนะคะ
อื
จนมาถึงสมัยของรัตนโกสินทร์
ม ค่ะ
นะคะก็จะมา เฟื่องฟูกันอีกทีหนึ่งสมัยรัชกาลที่ห้าซึ่งในสมัยนี้ก็จะมีเครื่องหอมในต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเป็นจำนวนมาก เจ้าจอมหม่อมห้างต่างๆก็จะเหมือนกับมีการแข่งขันกันในการทำเครื่องหอมนะคะ
ค่ะ
ปรุงแต่งกันจนถึงขนาดเรียกว่า ใครหอมกว่ากันเพื่อเอาใจเจ้านาย
อื
จนมาถึงสมัยรัชกาลที่เก้าเนี่ย
ม
ซึ่งหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยนะคะก็ได้แต่งหนังสือเรื่องสี่แผ่นดิน
อืม
เราจะได้ยินคำว่าหอมติดกระดานในหนังสือเล่มนี้ค่ะ
อ๋อ
ซึ่ง พิสูจน์ทราบได้ว่า ความหอมของสตรีไทยในยุคโบราณเนี่ยนั่งตรงไหนก็จะหอมติดกระดานตรงนั้นซึ่ง เป็นเหมือนกับเป็นเอกลักษณ์ของเครื่องหอมไทยนะคะ
อืม
แป้งร่ำก็จะเป็น วิวัฒนาการเครื่องหอมที่ ใช้ในหมู่ชาววัง จนมาถึงชาวบ้านในเทศกาลที่เป็นพื้นบ้านต่างๆเช่นสงกรานต์นี่ก็เป็นพัฒนาการของวิวัฒนาการของเครื่องหอมไทยซึ่งก็มีอีกหลายชนิดนะคะ
คำถามต่อไปนะคะวัฒนธรรมการใช้เครื่องหอมไทยประโยชน์ด้านสุขภาพวิธีใช้และจุดเด่นของแป้งร่ำคืออะไรคะ
ค่ะ ค่ะแป้งดินสอพองเนี่ยเมื่อเราเก็บจากธรรมชาติแล้วเราเอามาสตุคือการทำให้สุกคือการฆ่าเชื้อแล้วเนี่ย
ค่ะ
ตัวเนี้ยมันจะมีคุณสมบัติที่บริสุทธิ์และสามารถดูดซับืกลิ่นต่างๆสมัยโบราณก็จะเก็บดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมที่บอกให้ทราบว่ามันมีมากมายในในแผ่นดินไทยเนี่ยนะคะดอกไม้ธรรมชาติเหล่านี้
อ ม
จะส่งกลิ่นหอมในช่วงกลางคืนนะคะ
อืม
โบราณก็จะมีเทคนิคในการเก็บก็คือเก็บหัวค่ำเอามาอบร่ำกันในช่วงกลางคืน
อืม
เช้าขึ้นก็ต้องรีบตักออกไม่งั้นกลิ่นมันจะเสียไปนะคะ เอ่อทำให้การพัฒนาของเครื่องเครื่องหอมหรือว่าแป้งร่ำต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ในสายเลือดของของเอ่อคนที่ทำนะคะจะเป็นกลิ่นดอกไม้อะไรก็แล้วแต่จะปรุงแต่งกันเพื่อมีการแข่งขันกันนะคะตัวแป้งดินสอพองเองเนี่ยมันมีคุณสมบัติทางสุขภาพก็คือ ช่วยลดลดความมันบนผิวของของคนเราทั่วไป
อ๋อดีค่ะ
ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยเรารู้ว่าในกรุงเทพอากาศมันอบอ้าวอากาศร้อนเราก็จะมีเหงื่อซึมออกมาตลอด
ใช่ ค่ะ
แต่เวลาเราใช้แป้งร่ำแล้วเนี่ยนะคะผสมน้ำหรือน้ำหอมหรือน้ำอบไทยเนี่ยจะทำให้มีคุณสมบัติ เขาเรียกฤทธิ์ทางยาเป็นฤทธิ์เย็นทำให้เกิดความเย็นในร่างกายนะคะ
อืม ค่ะ
ปะพรมร่างกายก่อนนอนก็จะทำให้มีความสดชื่น สบายตัวในเวลานอนอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติที่พิเศษของเครื่องหอมตัวนี้ค่ะ
อ๋อเยี่ยมเลย ในสมัยโบราณ แป้งร่ำใช้ทาที่หน้าที่เรียกว่าผัดหน้าทาแป้ง เนื่องจากเราไม่มีพับอยู่ในตลับแป้งเหมือนในปัจจุบัน เราแค่ใช้มือของเราหยิบแป้งร่ำเพียง หนึ่งถึงสอง เม็ด แล้วใช้มือของเราถูกันไปมาเพื่อบดแป้ง จากนั้นก็ผสมน้ำอบไทยลงไปเพียงเล็กน้อย แล้วนำมาประพรมที่หน้าหรือทาที่ผิวกาย แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรติดตามได้ทางช่องโซเชียลมีเดียของกองการแพทย์ทางเลือกของเรานะคะ แล้ววันนี้ขอขอบพระคุณคุณครูดุษฎีสุทธิเลิศอย่างสูงนะคะ ที่มาให้องค์ความรู้กับพวกเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะ